สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันเลย วันนี้เราก็เข้าเกม Roblox ในด่าน นั่นเองเป็นด่านแบบเป็นด่าน obby นั่นเอง และเราก็เข้าไปที่ค้นหาที่เราวงกลมนะคะ
ฝนตกว่า
และเราก็ search คำว่า obby กดตรงนี้เลย
ฝนตกบ่ ฮะ ตกมันมือเนี่ย
นะสำหรับใครที่น่าจะรู้อยู่แล้วแล้วก็พิมพ์มาว่า ถ้าใครอยากรู้ว่า obby พิมพ์ยังไงเดี๋ยวเราจะพิมพ์นะคะ
โอ้ยฝน ก็หลายดีบัดนี้
O B B แล้วก็ Y นะคะ แล้วก็กด search เลยเนาะ
อืม
เดี๋
เออ
ยวเอาใหม่นะ เราต้องเปลี่ยนภาษาด้วย
พออยู่บ่
นี่แล้วก็เปลี่ยนภาษาแล้วก็ค้นหาเลย
เออ
เราก็จะเลื่อนขึ้นนะคะ
เออ เออ
เอาเป็นด่านลอง Pop It อันนี้ดูนะ
ดอกอ้อยบ่งามปานใดดอก
เข้าไปกันเลย
ดอกปั้นงาม
<coughs> แล้วก็เราไม่ได้เป็นโควิดเด้อ
นี่ตกเบิดมื้อคอยเช้าที่
นี่เราก็ถึงด่านได้แล้ว
น่าจะเป็นคอย
เราก็ลองเข้าไปดู Pop It กดตึ้งตึ้ง
ท่วมอยู่
โอ้โอ้โอ้อะ
เปิดที่ได้เลย
เมื่อกี้เราลอดไป
ที่อยู่
<coughs> ใช้จำเลยแล้วกัน เราใช้กระโดดจำ
ไม่เห็นอย่าไปใกล้
และเราก็ เราใช้อยู่ไม่ใช่เหรอ เอ้าทำไมมันไม่ได้อ่ะ
ระวังครับ
งั้นเราใช้อันนี้ปกติ
สอง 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 สวัสดีย่า
สวัสดีค่ะ นี่เราก็กด Pop It
พากันเล่นเกม
ยักษ์นั่นเอง
พากันเล่นเกม เสียเปียบเจ๊สวนมาสิ
เราก็ต้องกระโดดผ่านไปเนาะเพราะว่าแบบ
ถ่ายเจ๊สวนอยู่ว่าเสีย หมุนอยู่เจ๊สวนว่าไง
ด้วยความที่
พาไปเกม
มันเป็นด่านนั่นเอง
ตามแรก
มันเป็นด่านเนี่ยแล้วก็
มันบายบายบ้างเลยหรอก
มันก็ เนี่ย มันชอบกระโดดตลอดเวลา
เออ
เอาด่านอื่นดีกว่าเนาะ
ฝนตกหมดปีเลย
ไม่เอาด่านนี้ แล้วเรากดกลับมา
ที่อยู่5 ปี
กด
แม่แรง
เอาบันไดดีกว่าเนาะ
กำลังโหลด
<coughs> ถ้าใครที่อยากเล่นกับเราก็คอมเมนต์มานะคะร่างเรามันก็สำหรับคนที่อยากสอนด้วยว่าแบบมันเลือกยังไงก็ต้องคอมเมนต์เท่านั้นนะไม่ใช่แบบให้เราสอนเลยถ้าไม่มีใครคอมเมนต์ไม่เป็นไรเพราะว่าเราคิดเองแบบคิดเองไงว่าแบบ
บางวันโลกมีซีดีเหรอวะฝนตกมา เออ
เราจะทำคลิปยังไงดีหรือแม้จะไม่มีใครสอนเราจะเอาคลิปนั้น
ดีวะ
มานี่เลยมานี่ เจ้ากระบองเพชรอย่างแกน่ะบังอาจแต่ว่าคนอย่างฉันนะ
เอา
หนีต้องโดน
อ๋อมันต้องกระโดดสลับกันนั่นเองอ๋อ
ว่าได้เฮ็ดอยู่ ได้เฮ็ด
รู้ละ
อิหยังมาไว้อยู่
ดับแรกตรงนี้ ตรงนี้
ทอดปลาหมึกปลาหมึกหรือมั้ง
และตรงนี้
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม
อ๋อสีแดงห้ามโดนนั่นเองว่าไม่งั้น
มีปลาหมึก ซื้อมาไว้
และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้
จะล่วงอ่ะทุกคน
และตรงนี้
อย่างนี้นี่เอง นึกว่าแบบต้องโดนแต่สีแดงอ่ะ
แต่ตอนที่
และถ้าใครอยากให้ขอเล่าเรื่องอะไรแต่อย่าเป็นเรื่องผีนะคะเพราะเราไม่
วิดีโอ
ตรงนี้
ได้อยากจะเล่าเรื่องผีหรอกเพราะปกติส่วนใหญ่เราเป็นคนที่แบบด้วยความแบบที่มันกลัวผีอ่ะ
อยู่หน้าน้ำก็บ่ออกล้นฝายอยู่แท้
เราก็ซึ่งไม่มีเรื่องจะเล่าก็ได้แต่ฟังแหละ แต่ ถ้าเกิดตอนไหนแบบทุกคนขอแบบว่าให้เล่าเรื่องผีเยอะก็
ที่สามมีญาติมีหม้องใดลงบ่
เราก็จะ ทำตามที่บอกนะคะ
อยู่
ถ้าเกิดขอเยอะแบบ
สิบ่
ถ้าเกิดขอเล่าเรื่องผีเยอะก็จะเล่านะคะแต่ถ้าเรื่องอื่นขอทีเดียวได้เลยแต่ถ้าเป็นเรื่องผีต้องขอเยอะก่อนถึงจะยอมเล่าเรื่องผีเนาะ
หลายปานใดน้ำกล้วยน้ำไหล
อ้าว
ลูกบาสอยู่นี่นี่เอง เอ้า นี่มันกระบองเพชรพี่ฟิล์มนี่
และเราก็กระโดดไปสำหรับใครที่อยากเล่าเนาะแต่ถ้าบางทีเราอยากเล่าเรื่องผีด้วยเองแบบไม่มีคนคอมเมนต์นะคะหรือเรื่องอะไรก็ได้นี่แหละ
กล้วยอิหยัง
ก็ไม่จำเป็นเนาะแต่ก็แบบ
เออ
ผู้ติดตาม400ก็บุญแล้วเนาะ
เออ
เราก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเข้ามาติดตามเรา
ขายหวีจักบาทนะ
ถ้าเกิดใครติดตามเราก็ต้องติดตามกลับป้า ถ้าไม่ติดตามกลับเราก็แบบ
เออ
แบบถ้าเกิดบางทีเราไปติดตามเขาก่อนเขาก็มาติดตามเราใช่ป่ะ
ตัวหวีใหญ่ว่าติ หวีละ 15บาท
อาจบางทีเขามาติดตามเราก่อนเองก็ได้เนาะ
เออ15บาทก็พอขายอยู่ดอกบ้านลง
ก็อย่างนี้แหละ ที่เราบอกเนี่ย แล้วก็สำหรับ
แต่อยู่ในเมืองยังแพงอยู่กล้วยในตลาดหวีละ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราทุกคลิปแต่บางคลิปก็ไม่เดี๋ยวเราจะให้ดูช่องเราด้วยเนาะ
40 บาท 30 40 พุ่นเด้ แต่นำบ้านมัน 15 บาทก็ขายอยู่
มันก็
ฮะ
ในอันเนี้ยมันตกง่ายอ่ะ
เออกล้วยน้ำว้าหวีละ 40 บาท
เดี๋ยวเราก็จะ มันก็ชอบตกไปเนี่ย
อยู่ในตลาด แค่
เออ
ไม่เป็นไรละ
สมมุติเหมือนตัวใหญ่นะ
อย่างน้อยเราก็แบบชอบ
ไม่ที่
จะโดนอย่างนี้เลยนะ
ด้วยความที่เราเป็นคนแบบ
ลูกพักกิ้งใส่แล้วเกี่ยวกับฟิล์มโฟกัสใช่ไหม
ชอบแบบอะไรรู้ไหม
แล้วบ้านเขา
แบบ
ฟิล์ม
15เลย
สองแท่งหรือเปล่า
ชอบด่าน obby ให้กระโดดอะ
โอ้ข้างตาเปล่า
ชอบด่าน obby ให้กระโดด
หล่อจริง
หรือไม่กระโดดก็ได้
ไม่ส่งมาให้โฟกัสเล่นนะพี่ฟิล์มโฟกัส
ด่านหมายถึงด่านที่เราโปรดเลยนะ
อ้าวทำไม
ด้วยความที่เราก็เคยชอบด้วยความที่เราแบบก็ชอบเล่นด่าน obby นะคะ
อะไรของเขา อะไร ไม่ดู
ก็ซึ่งก็ชอบมากแต่อาจมี
แย่
สัญญาณนี้ก็โทรหาเขาบ่
ด่านอื่นที่แบบชอบกว่า obby
ให้เราเล่นหรือเปล่า
แต่ว่าเขาบ่เห็นช่วง
ก็ได้นะ
น่ารักดี
อุ้ยเราทายถูกด้วยเหรอ
แต่ว่าทำไมหน้าตาตัวนี้มันดูแปลกๆเหมือนหน้าตามันมีชีวิตเลยอะ
อ๋อ เนี่ย อันละต้อง อ๋อรู้ละอันเนี้ยมันเดินได้แล้วก็กระโดด ไปอย่างง่ายดายเลย แต่มันก็ไม่ได้ง่ายดายอะไรมาก เพราะน้องฉุงฉุงก็ไม่ได้เก่ง
ต้น
อะไรขนาดนั้นนะไม่ได้เก่งด่าน
เอามือยางมาแกน
obby เท่าไหร่หรอก บางด่านก็เจ็บนะคะ ไอ้บางด่านก็แบบ
หมดดีทุกคนบอกต้นใหม่
แพ้ ง่ายอ่ะอย่างเช่นด่านเนี้ย มันกว่าจะผ่านได้
อุ้ยตัวหอมแจ๊สอยู่ด้วย
อะแต่มันยัง
อืมใช่ไหมสมพงษ์จัดการ
เนี่ยกว่าจะผ่านได้อ่ะ
จัดการใช่ไหม รู้ไหมทำไมเด็กใหม่ที่บ้านเนี้ย
อ๋อรู้แล้วทำไมมันเดินช้ากระโดดแทนก็ดีแล้วแหละ
ต้องอดทนนะ เดี๋ยวพาไปรับน้องดีกว่า บอกพาไปรับน้องอยากรู้จริงๆเลยเนี่ยพวกเจ้าเนี่ย
ไปแล้วก็ขึ้นไปกันเลยเนาะ โอ้ย
แบบเก่งซะขนาดไหนเชียวไหนขอเปิดสวิตช์หน่อยสิสมพงษ์อยู่เนี่ยเอง
แล้วก็ ถ้าใคร ถามเราว่าอะไรเราก็จะ
อ่า
ตามบอกนั่นแหละ
เปิดสวิตช์
เนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เนาะ
บ่คือกิน
เฮ้ย
น้องเหมียวมาดมพี่เหรอลูก
พูดได้นี่นะ
แม่ได้กินเหรอ
อันนี้เป็นน้อง
พูดตามเก่งนะเนี่ย
มันก็ด่านนี้มันก็ตกอยู่
ฮัลโหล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 
เนี่ย มันก็ชอบโดนปะสำหรับใครที่เล่น
ฮัลโหลฮัลโหล เอางี้
เออ
เก่งคอมเมนต์บอกด้วยเด้อ
เดี๋ยวรอให้คุยกับสมพงษ์เอาไหม
เออ
ใน Roblox เนี่ย
เดี๋ยวคุยเอง
ใน Roblox เนี่ย
ไม่ใช่ถามเองเนี่ย
นี่กดไม่ทันหรอก
พูดตามอีกนะสมพงษ์จัดการให้พ่อหน่อยฮัลโหลฮัลโหล
ต้นไม้ก็สิติดเลี้ยงเนาะเพิ่นไปปลูกที่หลังก็ได้ มันฝนมันมาเสียนะ
โอ้ย แบบคือ
เออ
คุยกันไม่รู้เรื่อง
มันเป็น
สมพงษ์
แต่มาลิก็ติดดีว่ะ
ความที่แบบมันด่านเนี่ยมัน
คุยกันไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าหน้าแล้งนี่
ไม่ค่อยถนัดอ่ะ
เอางี้ไหม
ถ้าอันใดบ่มีน้ำฝนก็สิตาย
มันจะเสร็จอยู่แล้วว่า
พี่ฟิล์มนั่นขนาดพี่ฟิล์มเล่นเป็นเด็กเลยนี่พี่ฟิล์มไม่รู้จริงๆใช่ไหมเนี่ยว่าต้นกระบองเพชรเป็นเราอะ
แน่เลย มันไม่เป็น มันสิไฟแน่ หน้าแล้งนี่
เนี่ย
โอ้ย
อ๋อคิดออกแล้ว โฟกัสไม่สวย เฮ้ยพูดตามด้วยพูดตามด้วย โฟกัสคนเม้น
แล้วอยู่แต่บ้านบ่ได้ไปไสแล้วอยู่บ้านอย่างเดียวบ่ได้ไปไหน
แค่พูดก็ได้กินแล้วอ่ะ ฟิล์มหล่อมากๆธรรมดาใครไม่รู้
อืม
ฟิล์มหล่อที่สุดในสามโลก
อยู่แต่บ้านบ่ได้ไปไหน
นี่ไงพูดสามไปได้สี่ หล่ออะไรขนาดนั้นอ่ะ
หล่อเหลือเลยล่ะพี่ฟิล์มอะหลงตัวเองเล่า
พวกค่า
ให้พูดอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียด
ออมทรัพย์กับค่านมโอนไปรถได้ไหม
นี่
ว่าเลย
เป็นโอน
เราก็กระโดดได้แล้ว
จ่ายก่อน
ไม่
และเราก็ขอบคุณผู้
ค่าออมทรัพย์
คิดออก
ติดตาม
ของค่า
แล้ว
ที่ผู้ติดตามมาติดตามเราได้ถึง 400 แล้ว
ค่าจ้างคนแบบเหมือนว่าเป็นหมื่นหนึ่ง
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
เออ ออมทรัพย์ 6,000 มันเป็น
รีสอร์ทนี่รีสอร์ทนี่รีสอร์ทนี่
โอ้ย
เงินให้
ทุกคนเลย ทุกคนเลยนะ
ตายอะไรนะ
ไม่ใช่แค่คนเดียวนะ
ฟิล์ม เท่เกินไปจนใครต้องเดี๋ยวมอง
ก็แบบยังไงก็ต้องทุกคนป้า
ไม่อยากหรอก
เพราะว่าอุตส่าห์มาติดตามเราแล้ว
ใครๆไม่มองอย่างนี้แหละเกิดมาหน้าตา
ไม่ไหวแล้ว
เราก็ขอบคุณที่สุดแล้ว
แล้วค่าลวดค่าอย่างเออ
ฟิล์มหล่อ
ล่ะ เราก็มีบุญเยอะนะ
เออ
อ้าวอ้าว
เออ
อะไรเนี่ย เฮ้ย มองดูดิ เรียนกันอยู่เลยฝันว่าเราไปยับเลยเนี่ย
แล้วค่าลวดไปอีก
ต้องพาไปห้องรับน้องเฮ้ยแล้วก็
ด้วยความที่มัน
ว่าแล้วใช่ไหมได้
ค่อนข้างกระโดดยาก
ใช่ไหมเนี่ยโมจัดการมัน
มากเลย
ไปพาไปห้องรับน้องแล้วนะ
เนี่ยดูดิมันก็กระโดดยากอ่ะ
ไปหกแทง
กด
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะฮะแก
แม่ไปเสียเมื่อไหร่เนี่ย
วันนี้เลยวันนี้
ฮะมันเป็นอะไรแก
เจ้ากระบอกเพชรอย่างแกน่ะมาอ่านมาว่าคนอย่างฉันนะ
เออ
มันเป็นยังไงเนี่ยแกฮะ
อย่างนี้ต้องโดน
ฮะมันเป็นไงเนี่ยชักจะโมโหจะด่า
ที่นี่ก็คือห้องรับน้องไงล่ะ
เออ
ห้องนี้มีชื่อเรียกว่า
อยู่ละ แก
ห้องแห่งความทรมาน
มันเป็นอะไรอ่ะ
นี่แหละ
คนจะมาลูกตอน
แก
เจอกัน
ดีเลยที่เลย
เนี่ย ชอบตรงที่ฉันตกอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะพี่ฟิล์มอะกลับเรามาห้องแมวอะพี่ฟิล์มอะต้องให้แมวอะ
มันยากเกินไปไหมมันยากเกินไปไหมสำหรับด่านฉันเนี่ย
ข่วนเราเล่นแน่ๆเลยอะเฮ้ยเฮ้ยไล่ตามไปแล้วอะเฮ้ยลูกอมลูกกวาด
เนี่ย
ย่านะระวังนะ
นี่ ไม่งั้นเอางี้เลย สำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ